เมื่อก่อนเคยเป็นเหยื่อที่โดนล่า ตอนนี้อยากเป็นเสือที่ออกล่าเหยื่อ อุ๊ย เห็นเธอแล้วเพลีย คนอะไรหน้าคอเคลียจังเลย ฮ่องฮ่องทะลึ่งโอ้โห กลับมาพบกับมินิเวิลด์กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนหากับสวัสดีฮะเจ้ากุดเองตอนนี้เราอยู่ใน map ซ่อนหานะคะ ก็จะมีหนึ่งคนที่เป็นคนหาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นคนแอบ นับหนึ่งถึงสิบแล้วน้องเคียวกุดไปแอบนะ
ขอรับเจ้านาย
เก้าสิบจะไปหาแล้วนะด็อกแดกด็อกแดก อืมเฮ้ย ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ๊ยฉันเป็นหมูนี่ยะโอ้ยน้องเคียวกุดอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่านี่แหละนี่แหละ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เราต้องตามหา อ่าน้องเคียวกุดที่แปลงร่างเป็นสัตว์นะคะดูดิมีน้องสัตว์มากมายหลายตัว นี่แน่โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เหรอโอ้ยใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยนี่นี่อ้าวไม่ใช่อ่ะ เจ้ากวางตัวนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ย มานี่เลยมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลงเป็นไก่เหรอเป็นไก่เหรอโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่เอ้ยนี่แน่นี่แน่มานี่มานี่นะโอ้ย เฮ้ยตัวไหนวะเฮ้ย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 
โอ้ยอ่ะ
เย้ ชนะแล้วเป็นไงเก่งใช่ไหมใครจะจำน้องเคียวกุดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยรอบนี้เราเป็นคนแอบเป็นอะไรดีอ่ะ อืมเป็นหมูอุดอุดอุดมายังอ่ะด็อกเด็กด็อกเด็ก
เจ้านายอยู่ไหนอ่ะ เจ้านายอยู่ไหนขอรับ อืม
ไม่เห็นได้ไงเนี่ยดูสิที่เท้ามีมี glitter ด้วยอ่ะ ว้าย
เจ้ากุดมาขอแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยจุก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นสองคนดูง่ายไปหน่อยแต่จริงๆก็ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะถ้าแบบเราเนียนๆอ่ะแต่ว่าถ้าเล่นกันหลายๆคนเนี่ยน่าจะปั่นกันใหญ่อ่ะ
ใช่ขอรับ โว้ยแน่
โอ้ย ไปที่ mini gallery ไปยิงกันเลยดีกว่ายาฮู ไอ้ทำไมหันหน้าไปอีกทางนึงอ่ะเฮ้ยทำไมหันไปทางนั้นช่วยด้วย
ไม่นะอ่าโอเค
เออมาเร็วยิงใกล้ๆกันยิงใกล้ๆกันทุกคนยิงใกล้ๆกัน
ฉลาดแบบน้องปอน มาแนะนำตัวก่อน
ไอ้ไอ้ปอนมาดิอ้าวเบสแล้วจะหันหลังเพื่อ
โอ๊ต
หันหน้ามา <coughs> ไฮ มินิเวิร์กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเล่นกันเกมเกมยิงปืนปิ้วๆกันทีมสีแดงก็มีน้องเรนนี่กับใครเอ่ย
น้องใบหลิวค่ะ
ทีมอื่นล่ะทีมอื่นล่ะ ทีมมือล่ะ
สีเขียวเบสครับ เย่สีเหลือง
สีฟ้าบุ๊กครับผม
คนสุดท้ายใครอ่ะ
สีเหลืองครับปอนครับ
กดเลขหนึ่งทุกคนเลขหนึ่งเลขหนึ่งเปิดกล่องมาโอเคเปิดเลยเปิดเลยอันนี้ก็จะมีปืนที่แบบเหมือนกับสุ่มกาชาหูปืนอะไรเนี่ยน้องลินนี่มือ sniper กล่องที่สองเร็วกล่องอะไรเอ่ยกล่องอะไรเอ่ยเปิดเลยเปิดเลย กล่องนี้ก็เป็นกล่องมีดนะคะอ่าได้มีดธรรมดากล่องที่สามนะคะกล่องอะไรเนี่ย มาเปิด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  อ้าวแล้วอันนี้คืออะไรอะ
หน้าไม้เริ่มเลยดีกว่า
เหลือหกนาทีแล้วเนี่ย
ไป เอา
อยู่ไหนกันน่ะ
ใจเย็น อะไรบุ๊กอะไรบุ๊กอะไรบุ๊ก
อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
เจอใบหลิวเจอใบหลิวอีกแล้วตายใบหลิวตาย
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่โอ๊ย
เดี๋ยวตุยหลังพี่ลินเหรอพี่ลินเหรอ
โอ้โห
น้องน้องลินนี่น้องลินนี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ
น้องใบหลิวโอ้ยโดนโดนน้องใบหลิวฆ่า
เอา
น้องเอ้าเอ้า
โอ๊ยโห
<laughs> น้องลินเอ้ามันคิวโหดจัง
ยิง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 
โอ้
เออ
ยิง
ใครสีน้ำเงินบุ๊กโหดอีกแล้วบุ๊ก
ทำไมมันมันเปิดเปิดไปเรื่อยเลยอะแบบทุกครั้งที่ตายมันให้เปิดปืนใหม่ป้าหรือปืนเดิม
เฮ้ยบุ๊กโดด ใช่ต้องไปเร็วเข้าหลังพี่
ไปเดี๋ยวใช้โอดินยิงมันยิงมันเลย นี่นี่นี่ใครเห็นใครอยู่ตรงนี้นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอ
โอ้ยโดนน้องใบหลิวฆ่า
เออ
อ
น้องลินนี่ทำอะไรอยู่ข้างบนน่ะน้องลินนี่ลงมาเดี๋ยวนี้ตาย
ไงล่ะ โอ๊ย เฮ้ยใครเอาโอ้โห
เอาเอาทำไมเกิดมาเจอน้องปอนรัวๆเลย
เอานี่ไปเหลียวดีนะ
อันนี้ใครเจ๊เหรอตกใจหมด
ไปเจอน้องลินนี่ยิงน้องลินนี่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 เอาตายยิงน้องลินนี่น้องลินนี่
สวย นี่แน่โอ้โห
นี่เอาตาย
โอ้โห นี่ใช้สไนยิง
ใช่เฮ้ยเจอน้องใบหลิวอีกแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เออ
เออ
<laughs> โอ๊ยโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
น้องลินนี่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 โอ้ย
นี่แน่นี่แน่โอ้โห
นี่
โอ้โห อะไรวะใครลัดช็อตเนี่ย
อืม
ใครอยู่ตรงกลางเสียเปรียบอย่างมาก
โอ๊ย
เฮ้ยเจอน้อง ปอนเจอน้องปอน
double kill ใคร double kill นี่แหละ
น้องปอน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 
นี่แหละโอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อุ้ยน้องอุ้ยน้องลินนี่ sniper โอ้
นี่แหละโอ้โห
โอ้โหโหดจัง
โหดปะล่ะโหดปะล่ะ
เฮ้ยน้องบุ๊กน้องบุ๊กลูกซองเหรอน้องบุ๊ก
เหลา
ไปเร็วสู้ๆไปเร็วสู้ๆเรา
เหลาเฉยเลย
เราสิบหกสีเขียวคือใครวะทำไมสีเขียวมันเก่งจังวะ
ไม่ไม่น้องลินนี่เกิดมาอะไรเนี่ยโอ้
พวกเราพวกเราลุมเบบี้เทอร์ ลุมมัน
เออแล้วช็อตน้องหาใครไม่เจอเลยหาใครไม่เจอเลย อยู่ไหนกัน
คนแพ้ต้องโดนลงโทษนะ
อุ้ยอุ้ยน้องปอนน้องปอนโอ้โหปืนอะไรเนี่ยโหดจัง
โอ๊ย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 
อย่าพี่เกิดมาแก้แค้นพี่
แล้วปืน คำ
พี่มีโอดินนะน้องพี่มีโอดินนะน้องไปเร็วสู้ๆ
พี่เกิดมาแก้แค้น ฆ่าน้องบุ๊ก เอาน้องบุ๊กน้องบุ๊กอย่าอย่าน้องบุ๊กอย่าทำพี่น้องน้องน้องบุ๊กเหรอน้องบุ๊กเหรอโอ้ใครโอ้ใครโอดินโอดิน
นี่นี่ยิงยิงยิง
เออ
โอ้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 ยไปหลิวไปหลิวน้องไปหลิวใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
พี่ลินพี่ลินพี่ลิน
โอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ใครอีกแล้วเนี่ยใครโอ้โหโอดินโกงอ่ะ
เออเขาใช้โอดินโอดิน
เออ
โอ้โหฮีโร่ว่ะ
เฮ้ย สีเขียวคือใครวะไม่เหลียวต้องฆ่าสีเขียวมันแต้มเท่าเราแล้ว
พี่เบสพี่เบส
เฮ้ยเบบินเต๋อเหรอ
เบบินเตอร์
เออเออ
เออเออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้โห
เขาดักเกิดเขาดักเกิด
โอ๊ย
เขาดักเกิดเขาดักเกิดอย่าดักเกิดมาตรงกลางทุกคนมายิงตรงกลางอย่าดักเกิดอย่าดักเกิด
ไม่ไม่มันเป็นเทคนิคเทคนิคในการเล่น
เหรอเหรออย่างอย่างนั้นเหรอเหรอดักเกิดเหรอ
ขึ้นไปข้างบนได้นะขึ้นไปข้างบนได้นะมี sniper อะไปไปดักเก็บข้างบนได้
ดักดักเกิดอย่างนั้น
มีด
ดักดักเกิดเหรอดักเกิดเหรอ อย่าอย่ายุ่งกับพี่อย่ายุ่งกับพี่
นี่แน่ เฮ้ยจุกจุกเขาจุกอะเขาจุก
เอ้ยไม่หยิบปืนอยู่
เออเอาชนะแล้วเย
โอ้สามสิบ
เฮ้ย้ อะไรวะใครที่โหลอะ
ว้าย
เฮ้ย
ไอ้เบบี้เทอร์ชนะเหรอ ที่โหลก็คือน้องแพนด้า
เฮ้ย snowman ชนะ
โอเคไปต่อกันเกมที่สองเลย
เฮ้ยพี่สีอะไรอ่ะบอกพี่ก่อนพี่สีเหลืองป่ะ
ไม่นะ พี่สี
ไม่รู้เออสีเหลือง
พี่พี่สีเหลืองเออ
โอเค
ห้ามเล่น first person ต้องเล่นเป็นโหมดที่เห็นตัวเอง
โอเคโอเคโอเคเลย
เออเอ
โอเค
อ
เออ
มา
เจอ
ไอ้ยเขาดักเกิด
ดิมาดิ
ใครดักเกิดใครดักเกิดไม่เอาไม่เอา
ใครดักเกิดใครดักเกิด
น้องบุ๊กสุดหล่อ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับผม
น้องบุ๊กสุดหล่อดักเกิดเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออเป็นไงล่ะ
อุ้ย
ไม่เหลียวจะไปเล่นเสาร์นี้ไม่ได้นะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่ยังคิวหนึ่งอยู่เลย
โอ๊ยโดนยิง
พี่ยังคิวหนึ่งอยู่ น้องลินนี่น้องลินนี่น้องลินนี่ตายเอ้าใครอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ๊ยใครดักเกิดน่ะ โอ๊ย
เฮ้ยแต้มไม่ทันแล้ว
double kill double kill อุ้ยจุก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 แบบดิจิตอลใครยิงไปเร็วบังอาจยิงน้องเหรอ
เฮ้ยน้องบุ๊กโหดเกินน้องบุ๊กโหดเกินอุ้ยใครตุยหลังใครตุยหลังเอ้ยน้องปอนอะไรเนี่ยน้อง
เออ
โอ๊ย
ปอนตุยเออ
อะไรวะใครยิงวะน่ะ
เจอ
เออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เจอเจอเอ้าโห
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่า มาดิมาดิมาดิเออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครตุยใครตุย น้องใบหลิวตุยพี่เหรอน้องใบหลิว
ไม่ใช่น้อง
โอ้ผมว่า เฮ้ยใจเอ๋ใจเอ๋น้องปอนน้องปอนอุ้ยน้องปอน
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินอยู่กินอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยใจเย็นโอ้โหโดนดักเกิด
เอ้ยใครทำไปเหลวโอ๊ยโอดินโอดินโอดิน
เอออะ
นี่เป็นไงล่ะ
คนนี้ยังไม่ตาย
เจอน้อง
โอ๊ยไปเหลวไปเหลวยิงเจ๊ทำไม
เราไม่ได้ยิงแด้
เฮ้ยอะไรบุ๊กอะไรบุ๊กบุ๊กอะไรบุ๊กโอ้โห
พี่ปอนน่ะ
ทำไมบุ๊กโหดจังวะเกมนี้ เฮ้ยปอนอย่าหนีพี่ปอนกลับ่มา
นี่แน โดน snipe ไปเร็วน้องเราต้องอยู่
เออ
เออ
ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ยเราต้องอยู่ด้วยกัน โอ้โหมันโหดจังวะบุ๊กรอบนี้พวกเราลงไปบุ๊กเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยน้องใบหลิวใบหลิวปืนอะไรปืนโอ้โหโหดจังอะใบหลิว
พี่พี่พี่ดูไอ้ปอนยี่สิบสามแต้มแล้วนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะชนะแล้วปอนจะชนะแล้ว
เฮ้ยไอปอมันมันซุ่มเงียบบอ
ปอน
เงียบเล่นเงียบเงียบ
ปอนเงียบ
อุ้ยเขาดักอ่ะ
โอ้โหทำไมพี่คิวน้อยจัดเลยเกมนี้โอ้สู้ไม่ได้เลย
ก็เมื่อกี้ชนะไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเจอน้องบุ๊กอีกแล้วน้องบุ๊กอย่าฆ่าพี่ขอร้องโอ้
นี่แน
เอ้ย
โห่
ผมต้องเอาแต้มคืนไอ้ไอ้ปอนมัน
จู้ โอ้ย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 โอดิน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 เป็นไงล่
เอาเอาเอา ใช้ปืนอะไรอ่ะ
อุ้ย
ะ โอ้โห
อะไรน้องลินนี่อะไรน้องลินนี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
น้องบุ๊กโอ้
แตก
เอ
แพ้เฮ้ยจบเกมตาสุดท้ายแล้วอย่าให้อย่าให้ปอนคิว
อ โอ้ ย
ไม่
ไอ้ปอน
โอ้ได้สิบสี่แต้มเอง
โอ้โห รอบนี้ปอนอยู่ๆก็ชนะเฉยเลยอะ comeback ว่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็เราก็เล่นกันสนุกมากๆเลยเนาะอย่างที่รู้กันนะคะว่าคนที่เทพสุดก็คือน้องลินนี่ อ้าวไม่มีใครตบมุกเลยเหรอ
เออร้องเรียนนี่เก่งที่สุดเลย
ยังไงเพื่อนๆก็สามารถ add พวกเรามาเล่นด้วยกันได้นะคะ ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบา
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 ไป
ยบ๊าย
ยครับ
ครับ
บาย
ย
บาย
ไก่ต้ม